ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เชิญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ญาติโยมก็นั่งตามสบายนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนห้า วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป ผ่านมาผ่านไปก็ ถึงปีใหม่ไทยอีกครั้งหนึ่ง ปีใหม่ไทยเนี่ย มีความเป็นมาเป็นไปโดยอาศัยช่วงระยะเวลาของการเคลื่อนย้ายของดวงอาทิตย์ จากราศีหนึ่งไปอีกราศีหนึ่ง จะอยู่ในช่วงของเดือนห้า แต่ต่อมาภายหลังก็มีการเปลี่ยนแปลง ปีใหม่วันขึ้นปีใหม่ไทย ให้เป็นไปคล้อยตามปีใหม่สากลก็เลยไปเริ่มต้นที่วันที่หนึ่งมกราคมของทุกปี นั้นการที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเจริญกุศลได้มีโอกาสดำเนินชีวิต จนถึงปัจจุบัน จาก ปีหนึ่งสู่ปีหนึ่งและยังมีโอกาสเจริญกุศลในวัน ที่เรา เรียกขานกันว่าวันสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นความโชคดี ทำไมจึงเรียกว่าเป็นความโชคดีก็เพราะว่า เราได้ยึดถือเอาแบบแผน ประเพณีที่ประพฤติปฏิบัติกันมาแต่โบราณ โดยที่ไม่ได้มุ่ง ไปถึงว่า ประเพณีที่เราได้ประพฤติปฏิบัติอยู่นั้น มีกล่าวขานไว้ในตำรับตำราในพระไตรปิฎกหรือไม่อย่างไร เพราะว่า ชาวพุทธของเรามีการแยกกันออกระหว่างประเพณีธรรมเนียมวัฒนธรรมต่างๆ กับหลักคำสอนในพระศาสนา แต่ถึงแม้จะมีการแยกออกจากกันโยม ก็มีการนำธรรมะที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกนั่นแหละมาประพฤติปฏิบัติ โดยการแสดงออกถึงความกตัญญู วันสงกรานต์ที่เราได้เรียกขานกันแม้ไม่ได้มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก แต่ก็เป็นการยกคุณภาพชีวิตของเรา ให้เราได้รู้ว่าในวันนี้เราทำอะไรบ้าง ที่ทำให้เราได้มีการระลึกนึกถึงความดีของบุคคล บุคคลที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องถ้าหากว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็จะตั้งความเคารพ เมื่อมีการตั้งความเคารพเราก็แสดงออก โดยการแสดงออกโดยการเข้าไปกราบไหว้ขอศีลขอพร จากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ถ้าหากว่าเป็นชาวพุทธมักจะมีความเกี่ยวข้องกับ หลักของคำสอน มีการทำบุญ มีการเจริญกุศลหลากหลายวิธี เพราะว่าสงกรานต์นี้ ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยไม่ได้มีเฉพาะผู้ที่นับถือพุทธศาสนาเท่านั้น ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดลัทธิใดก็ตาม ต่างก็มีการ ละเล่น ในวันสงกรานต์แล้วแต่ว่าท้องที่ท้องถิ่นนั้นจะทำอย่างไร แต่ใน ความเป็นชาวพุทธมักจะมีความเกี่ยวข้องกับวัด มักจะมีความเกี่ยวข้องกับองค์พระ มักจะมีความเกี่ยวข้องกับการขอขมา ที่เป็นการแสดงออก ถึงความกตัญญูรู้คุณของตนเอง หรือ มีการระลึกนึกถึงข้อผิดพลาดของตนเองก็อาศัยวันสงกรานต์นี้แหละ มีการบูชาสักการะมีการขอขมากรรมกัน เพื่อให้เกิดความรู้สึกดีๆต่อกัน บางคนบางท่านทะเลาะกัน มาหลายวันหลายเดือนบางทีก็หลายปี แต่ยังหาโอกาสที่จะเข้าไปขอโทษขอขมากันไม่ได้ ทั้งๆที่ใจ ก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองกันแล้ว ก็มักจะอาศัยวันสำคัญหนึ่งในวันนั้นก็คือวันสงกรานต์ อาศัยวันสงกรานต์นั่นแหละเป็นการเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะในวันสำคัญในวันสงกรานต์โดยมาก ผู้คนจะมีความเข้าใจ มีความรู้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันครอบครัว เป็นวันที่ผู้คน ต่างขอขมาโทษกันและกัน ถ้าหากว่าบางวัดก็มีการจัดพิธีที่พิเศษขึ้นมา ในคราวที่มีการ รดน้ำผู้ใหญ่ มีการขอศีลขอพรก็จะจัด ให้ผู้สูงอายุที่เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นปู่ย่าตายาย มายังสถานที่ ที่จัดเตรียมอาจจะเป็นลานวัดหรือที่วิหาร ลานเจดีย์ที่ใดที่หนึ่ง ที่จะทำให้บุคคลผู้เป็นลูกเป็นหลาน เข้ามา ทำสามีจิกรรมหรือเข้ามาทำพิธีขอขมากรรมได้ งั้นเวลาที่เราอยู่ในสถานที่ใดก็ตามให้เราแยกออกระหว่างธรรมเนียม ประเพณี กับคำสอนในพระศาสนา แต่ในทางพระพุทธศาสนายมได้ตรัสแสดงเกี่ยวกับเรื่องของการทำความเคารพไว้ การทำความเคารพนั้น ในทางโลกคือญาติโยมทั้งหลายอาจจะมีการทำความเคารพกัน มากมายหลายวิธีบุคคลที่เราทำความเคารพ ก็อาจจะอยู่ในสถานะที่แตกต่างกันไป ถ้าหากว่าเป็น หน่วยงานราชการที่มีการยอมรับกันตามลำดับของยศถาบรรดาศักดิ์ ผู้ที่มีอายุมากอาจจะทำความเคารพผู้ที่มีอายุน้อย หรือ ในสถานที่ใดก็ตามที่มีการพูดถึงการ รักษาศีล การที่บุคคลผู้รักษาศีลห้า ก็อาจจะทำความเคารพผู้ที่รักษาศีลแปดศีลสิบ หรือเคารพพระภิกษุสามเณรแม้ว่าจะอายุน้อยกว่า แต่ในทางพระธรรมวินัยโยมเวลาที่พระภิกษุ จะทำความเคารพกัน จะเคารพกันแบบไหนอย่างไร มีเรื่องราวเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลเวลาที่พระภิกษุ จะเดินทางจาริก จากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งมักจะเดินตามหรือ ประพฤติปฏิบัติคล้อยตามการเสด็จดำเนินไปของพระผู้มีพระภาค และเมื่อใดก็ตามที่พระผู้มีพระภาคเสด็จไปยังสถานที่ต่างๆ ผู้ที่ติดตามไปนั้น ก็มีผู้ที่มี ความสามารถ มีความรู้ความเข้าใจในพระธรรมคำสอน บางคนบางท่านหรือบางรูปบางท่านเป็นผู้บวชใหม่ ครูบาอาจารย์ ไม่ได้อบรมสั่งสอนหรืออบรมสั่งสอนแล้วแต่มี พฤติกรรมหรือข้อประพฤติ ที่มักจะเห็นแก่พวกพ้อง ก็เดินทางไปด้วย ในคราวที่เดินทางไป ก็จะมีเสนาสนะในอาวาสนั้นๆไม่เพียงพอแก่ภิกษุผู้มีจำนวนมาก ภิกษุที่เดินทางไปก่อน ก็จับจองที่อยู่เป็น ส่วนของตนของตน ไม่เพียงแค่นั้นก็จับจองให้กับอาจารย์บ้างอุปัชฌาย์บ้าง ทำให้พระเถระที่เดินตามไปทีหลังไม่มีที่พักอาศัย พระเถระที่ท่านมีความรู้ความสามารถ มีความเข้าใจในหลักของพระธรรมวินัย ท่านก็ไม่ไปรบกวนภิกษุที่จับจองเสนาสนะแม้ว่าจะมีพรรษาการน้อยกว่า มีความรู้ความเข้าใจน้อยกว่าก็ตาม และท่านจะไปอยู่ที่ไหน ท่านก็จะไปอยู่ตามโคนต้นไม้ อาศัยโคนต้นไม้นั่นแหละ นั่งสมาธิ เดินจงกรม ตามสมควรแก่ การประพฤติปฏิบัติของแต่ละรูปแต่ละท่าน มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระสารีบุตรก็มีโอกาส ตามพระผู้มีพระภาคเจ้า ในคราวที่เดินทางไปจากสถานที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง แต่ปรากฏว่าไปแล้วไม่มีที่พัก พอไม่มีที่พักท่านก็ไปอยู่ใต้ต้นไม้ ในช่วงเวลาใกล้รุ่งพระองค์ก็เสด็จมายังสถานที่นั้น และก็กระแอมพอให้ได้ยิน ก็มีการสนทนากันระหว่างพระเถระกับพระผู้มีพระภาค ว่าทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ ก็ทราบว่าเนี่ย พระเถระไม่มีเสนาสนะในที่พักอาศัย พระองค์ก็เลยตรัสเรียกประชุมสงฆ์และก็สอบถาม ว่าเสนาสนะอันเลิศ บิณฑบาตอันเลิศเป็นต้นเนี่ยควรถึงแก่ใคร พระภิกษุแต่ละรูปแต่ละท่านเนี่ยก็ตอบไปตามความเห็นของตน พระพุทธเจ้าตรัสถามอย่างไรเนี่ยไม่มีการตอบเอาใจนะโยมนะ ถามอย่างไรตนเองรู้สึกอย่างไรก็ตอบไปอย่างนั้น บางรูปบางท่านบวชมาในตระกูลกษัตริย์ก็บอกว่า เสนาสนะอันเลิศบิณฑบาตอันเลิศเป็นต้นเนี่ยควรถึงแก่ผู้ที่บวชจากตระกูลกษัตริย์ ก็กล่าวไปตามลำดับ แม้แต่พระอริยบุคคลโยม ก็มีการกล่าวถึงว่าควรถึงแก่พระอรหันต์ นะไปตามลำดับ แต่เมื่อมีการกล่าวอย่างนั้น การแต่ละรูปแต่ละท่านแสดงความคิดเห็นแล้ว การแสดงความคิดเห็นเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นโอกาสนะพระองค์ก็ให้แสดงความคิดเห็นกันทั้งหมด แต่ละรูปแต่ละรูปก็แสดงความคิดเห็น แต่ท้ายที่สุดพระองค์ก็ตรัสสรุปให้ทราบว่าการที่ใครคนใดคนหนึ่งจะได้เสนาสนะอันเลิศบิณฑบาตอันเลิศเป็นต้นน่ะ ควรถึงลำดับตามพรรษา ใครบวชก่อน ก็ได้ก่อน ใครบวชที่หลังก็ได้ที่หลัง ผู้ที่บวชก่อนแม้ว่าจะยังไม่ใช่เป็นพระอริยบุคคล เนื่องจากว่าอัธยาศัยในการเจริญกุศลให้ยิ่งขึ้นไป ของท่านอาจจะยังไม่เต็มไม่บริบูรณ์ ท่านยังเป็นภิกษุปุถุชนอยู่ แต่พระภิกษุบางรูปแม้บวชเข้ามาใหม่บางรูปบางท่านก็เป็นพระอรหันต์ภายในวันนั้น แต่ถึงกระนั้น เมื่อท่านบวชเข้ามาในธรรมวินัยนี้ พระอรหันต์ที่บวชทีหลังก็ทำความเคารพ พระภิกษุผู้เป็นปุถุชนผู้บวชก่อน จะเป็นวิธีการ แสดงความเคารพกันในลักษณะอย่างนี้ และระหว่างพระภิกษุ กับญาติโยม ระหว่างพระภิกษุกับญาติโยมเนี่ยใครจะทำความเคารพใคร ก็มีข้อถกเถียงกันตั้งแต่สมัยพุทธกาล ปุถุชน ที่เป็น ฆราวาสเนี่ยทำความเคารพพระเขาก็ไม่ติดใจกัน แต่ฆราวาส ที่เป็นพระอริยบุคคล นะก็มีอยู่ พระภิกษุที่เป็นพระอริยบุคคลที่เป็นปุถุชนก็มีอยู่ก็เลยมีการพูดคุยกันว่าในระหว่างการบรรลุธรรม เราควรที่จะเคารพกันอย่างไร บางคนบางท่าน ก็มีความคิดว่า ฆราวาสที่บรรลุธรรมควรได้รับความเคารพจากพระภิกษุ ที่ยังเป็นปุถุชน แต่พระองค์ก็ไม่ได้ตรัสเพื่อที่จะให้ประพฤติปฏิบัติกันอย่างนั้น ให้แยกออกระหว่างเพศกับการบรรลุธรรม ถ้าหากเป็นพระภิกษุที่เป็นเพศบรรพชิตกับฆราวาสญาติโยมที่เป็น คฤหัสถ์ ถ้าจะมีความเคารพกัน คฤหัสถ์แม้จะบรรลุธรรม ก็ควร แสดงความเคารพต่อบรรพชิตแม้เป็นสามเณรบวชในวันนั้น และเวลาที่เรา มีการ ศึกษาเล่าเรียนมีการประพฤติปฏิบัติตามหลักฐานคัมภีร์หรือตามประเพณี ในวันนี้เนี่ยก็ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ลองนึกถึงว่าเราควรจะทำอย่างไร เพราะว่าบางครั้งบางทีในวันนี้ อาจจะมีลูก บวชเป็นพระ แล้วก็แม่เนี่ย ก็อยากจะ แสดงออกโดยการ ระลึกนึกถึง การมีอุปการะต่อกัน บางคนบางท่าน พอบวชมาเป็นพระแต่ก็แสดงความเคารพต่อแม่โดยการกราบการไหว้ อย่างนี้ขอให้ทราบว่า พระองค์ไม่อนุญาตให้ทำอย่างนั้น นั้นในวันสงกรานต์โยม เป็นประเพณีที่เกิดขึ้นเป็นมาเป็นไปยาวนาน ถ้าว่าโดยศัพท์นะก็มีความเกี่ยวข้องกับการ การเคลื่อนการย้ายการผ่านการก้าวข้ามที่มีความเกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์ นะที่มีการเปลี่ยนจาก ราศีหนึ่งไปอีกราศีหนึ่ง แต่คนไทยของเราก็อาศัยวันนี้นั่นแหละ มา กำหนดกฎเกณฑ์ เพื่อที่จะให้เราได้มีโอกาสเจริญกุศลในช่วง แดดร้อนๆหรือในช่วงของฤดูร้อน โดยการสาดน้ำ ซึ่งวิธีหรือข้อประพฤติปฏิบัตินี้ก็มีความพิเศษมีความแปลก ของแต่ละท้องถิ่น อาตมาเองได้มีโอกาสเดินทางไปยังที่ต่างๆบางจังหวัดบางท้องที่เนี่ยเล่นสงกรานต์กัน โอ้หลายวันหลายเดือนนะโยมนะเขาเล่นกัน บางทีปิดถนนเล่นสงกรานต์กันเลย มีอยู่ปีหนึ่งได้มีโอกาสเดินทางผ่านบริเวณ ปากท่อนะราชบุรี ระยะทางประมาณสักหนึ่งกิโลนะ แต่ว่ารถวิ่งเป็นชั่วโมงกว่าจะผ่าน นะ วันนั้นน่าจะเป็นช่วงที่มีการสอบบาลีนะเป็นการสอบซ่อมบาลีที่ วัดประดู่นะ สมุทรสงคราม เวลาที่พระภิกษุที่เดินทางไปจาก ประจวบก็จะผ่านเส้นทางตรงปากท่อ สิ่งหนึ่งที่เห็น กับความคิด มันแตกต่างกันเวลาเขาเล่นสงกรานต์กันมันแปลกแม้เราไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการเล่นสงกรานต์ แต่การมองเห็นภาพที่มองเห็นมันทำให้เกิดความรู้สึก ประทับใจกับข้อประพฤติปฏิบัติของ เด็กวัยรุ่น มีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะ แกก็มีปกติเล่นของแกนั่นแหละแต่ว่า ตามเนื้อตามตัวของแกนี่สักลายโยม ลายพร้อยเลยนะ เวลาที่โยมเห็นคนสักลายนะความรู้สึกอย่างหนึ่งของโยมคืออย่างไร นะ บางทีนะความรู้สึกนะเขาอาจจะเป็นเด็กเกเรหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่คนเห็นคนสักลายเนี่ยเป็นแบบนั้น อาตมาก็มองเห็นกลุ่มวัยรุ่นที่สักลายนั่นแหละ ว่าเอ๊ะเขาจะเล่นสงกรานต์กันยังไง ปรากฏว่าเวลาที่ มีรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาจะมีพวกภาชนะรองรับใส่ใส่น้ำไว้เป็นโอ่งเป็นอะไรก็แล้วแต่ เป็นถังสองร้อยลิตรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาวางไว้ ใจหนึ่ง ก็อยากจะรู้ว่าเด็กคนนี้เนี่ยแกจะทำอย่างไร พอรถกระบะแต่ละคันแต่ละคันผ่านไปก็จะมีวัยรุ่นหนุ่มสาวที่อยู่ในรถคันนั้น พอผ่านไปที่เด็กหนุ่มคนนี้ที่แกสักลายน่าจะลายเต็มตัวแล้วมั้ง แกก็มี ขันน้ำ และก็มีแป้ง ก่อนที่แกจะปะแป้งหรือก่อนที่แกจะรดน้ำแกยกมือไหว้ เออมันแปลกตรงที่ว่าคนสักลายเต็มตัวน่ะแสดงอาการยกมือไหว้ ความรู้สึกที่เห็นน่ะมันรู้สึกประทับใจ เออคนคนนี้ไอ้ที่เรามองเห็น ภาพแรกก็คือแกน่าจะเล่นแบบแบบคนแบบโลดโผนหรือแบบแก่นๆแบบคนที่สักลายเต็มตัว แต่ปรากฏว่า แกยกมือไหว้และแกก็ปะแป้งบ้างรดน้ำบ้าง อันนี้พอมีความรู้สึกอย่างนี้น่ะรู้สึกอนุโมทนากับเขา พลอยยินดีในสิ่งที่เขาทำแสดงความเคารพต่อบุคคลที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง อย่างนี้แหละเป็น ธรรมเนียมเป็นประเพณีสงกรานต์ตั้งแต่อดีตต้องเป็นแบบนี้ ต้องมีความเคารพกันไม่ว่าจะเป็นหญิงไม่ว่าจะเป็นชาย ประเพณีต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับข้อประพฤติปฏิบัติที่ถูกสอนมาตามลำดับ จะไม่แสดงออกถึงความก้าวร้าว ฉะนั้นในคราวที่มีการเล่นสงกรานต์ในแต่ละปีแต่ละปี วัยรุ่นหนุ่มสาวคนเฒ่าคนแก่ก็จะแสดงออกมีความรักมีความปรารถนาดีต่อกัน นั้นในช่วง ระยะเวลาที่เราได้ทำงานกันมาแต่ละปีแต่ละปี เรามักจะมีเทศกาลอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างปี ที่ทำให้เราเกิดความเพลิดเพลินเกิดความสนุกสนาน และปนไปด้วยความเคารพความมีน้ำใจต่อกัน หนึ่งในประเพณีนั้นก็คือวันสงกรานต์ นั้นในวันนี้ที่ญาติโยมทั้งหลายได้มาทำบุญณสถานที่แห่งนี้ณที่ใดก็ตามที่มีโอกาสเข้าไปยังวัด ไปยังพื้นที่ที่เขามีการจัดเตรียมฉลองงานสงกรานต์ อาจจะมีการก่อเจดีย์ทราย มีการสรงน้ำพระ ทั้งหมดทั้งสิ้นให้เราสังเกตใจของเรา ว่าช่วงที่เราเข้าไปร่วมกิจกรรมนั้น สภาพจิตใจของเราเป็นอย่างไร เกิดความเคารพ เกิดความรู้สึกยินดีในข้อประพฤติปฏิบัติของบุคคลอื่นที่เราเห็นหรือไม่ ในคราวที่เราเห็นลูกๆเข้าไปหาบุคคลผู้เป็นบุพการี แสดงออกด้วยการกราบไหว้ด้วยการขอขมากรรม แล้วก็เห็นบุคคลผู้เป็นบุพการีไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นปู่ย่าตายายให้ศีลให้พรให้ลูกหลาน ถ้าเรามีความรู้สึกยินดีใจของเราเป็นกุศล สงกรานต์นี้ก็ชื่อว่าได้ยกคุณภาพชีวิตของเราให้สูงขึ้น ให้เป็นคนที่มีความรู้สึกปรารถนาดีต่อกัน มีเมตตามีกรุณาต่อกัน แต่ถ้าหากว่าผู้หนึ่งผู้ใดอาศัยวันสงกรานต์นี้ กระทำความรู้สึกที่ไม่ดีต่อบุคคลอื่นจะในด้านไหนก็ตาม ก็ให้เราได้สังเกตจิตใจของเราว่าการกระทำนั้น จะทำให้เรามีความสุขรู้สึกยินดีต่อไปในภายหลังหรือไม่ ถ้าหากว่า เรากระทำการใดๆลงไปก็ตามเป็นที่ ตำหนิ ติติงของบุคคลอื่นแสดงว่างานสงกรานต์ที่เขาจัดขึ้น อาจจะไม่ใช่เพื่อเราก็เป็นได้ เพราะงานสงกรานต์เป็นไปเพื่อทำให้เรามีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ฉะนั้นในวันนี้ ญาติโยมทั้งหลายที่มาทำบุญณสถานที่นี้หรือในที่ใดก็ตาม ถ้าหากว่าเรา ได้เข้าไปร่วมงานสงกรานต์ในที่นั้นๆ ก็ขอให้ได้แสดงออกด้วยความรู้สึกที่ดี มีความปรารถนาดีต่อกัน เพื่อให้เห็นว่าประเพณีที่บรรพบุรุษของเราได้นำสืบทอดกันมา แม้จะไม่ได้ปรากฏในพระไตรปิฎกในคำสอนที่พระองค์แสดงไว้ แต่เราก็สามารถนำเอาคำสอนธรรมะที่อยู่ในคำสอนนั่นแหละมาประยุกต์มาใช้ ในงานสงกรานต์ด้วยการ กราบพระไหว้พระสรงน้ำพระก่อเจดีย์ทราย สร้างความรู้สึกดีๆที่มีในพระศาสนานี้มีในพระธรรมคำสอน มีการแสดงออกถึงบุคคลผู้เป็นบุพการี โดยเข้าไปอุปถากอุปถัมภ์ตามสมควรแก่ฐานะโอกาส แสดงออกถึงความรู้สึกผิดที่เราได้กระทำผิดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ขอขมากรรมต่อท่าน เมื่อใดก็ตามที่มีการขอขมากันกำแพงใจที่เรารู้สึกปิดกั้นความรู้สึกของคนอื่นก็จะเปิดกว้างออก ทำให้เรามีไมตรีจิตต่อกันก็ขอให้วันสงกรานต์ในปีนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ คนไทยทุกคนหรือบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องในการเล่นสงกรานต์ มีใจปรารถนาดีต่อกันทำความรู้สึกให้เกิดขึ้นเพื่อให้เกิดความสันติสุขในเมืองไทยของเรา นั้นก็ขออนุโมทนาชื่นชมยินดีในกุศลเจตนาของบุคคลที่จัดงานสงกรานต์ขึ้นไม่ว่าจะในที่ใดก็ตาม ที่ทำให้หลายๆคนสามารถประสานใจรวมกันทำให้เกิดความรู้สึกเกิดความสามัคคีในภูมิภาคนั้นๆในสังคมนั้นๆก็ขอให้บุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติ จากความอ่อนน้อมที่เราแสดงออกต่อกันนั้นจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระศาสนายิ่งขึ้นไปมีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่าน ต่อไปก็ขอให้เราท่านทั้งหลายตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ญาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรม สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ